สูตรผสมยาทั้งหมดในเกม Dead Rails ผมรวมมาให้หมดแล้วทำยังไงไปดูกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้โชยะกันด้วยนะครับ และดีดีช็อปรับฟาร์มเงินขายไก่เงิน และรับกด game pass แบบ Dead Rails กดเข้าลิงก์ร้านที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูยาทั้งหมดก่อนนะครับ จะมีเลือดเลือดยูนิคอร์นน้ำน้ำมันก๊าซและก็นม จะมีทั้งหมด ห้า ประเภทนะครับ วิธีผสมแบบที่หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Angel Tear นะครับ ต้องใช้นะครับเลือดยูนิคอร์นผสมกับเลือดธรรมดา จะทำให้กลายเป็นยาเพิ่มเลือด แบบที่สอง Devil Tear ใช้เลือดยูนิคอร์นนะครับผสมกับน้ำมันก๊าซและหลังจากนั้นนะครับให้เราเอาไฟเข้าไปจุดนะครับ จะทำให้เกิดกองเพลิงขนาดใหญ่มาก สาม Holy Water นะครับใช้เลือดยูนิคอร์นผสมกับน้ำจะทำให้เกิดเพลิงสีเขียวนะครับที่ฆ่าศัตรูได้ก็เหมือน Holy Water ที่เราเก็บได้นั่นแหละ สี่ Primordial Soup ใช้เลือดยูนิคอร์นนะครับผสมกับนม จะช่วยให้กลายเป็นน้ำยาคืนชีพทำให้ศัตรูนะครับฟื้นขึ้นมากลายมาเป็นพวกของเรา และนี่ก็คือวิธีผสมยาทั้งหมด ส่วนตัวนะครับผมชอบน้ำยาไฟกับน้ำยาคืนชีพสองอันนี้มากๆนะครับรู้สึกว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วและเพื่อนๆล่ะชอบแบบไหนมากที่สุดนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อย